ตายเนี่ยยังรักษาเหมือนเดิมไหมวัฒนธรรมเดิมไหม
ก็ตอนนี้ก็เอาแบบไทยๆอะค่ะเพราะค่ะค่ะ
พอเป็นไทยแล้วนะ เขาเผาหรือเขาฝัง
ก็ตอนสมัยก่อนก็เผาแต่ก็ฝังแต่ตอนนี้เรามาอยู่ในนี้ก็ต้องเผาค่ะ
เผาแล้วใช่ไหม อ๋อเป็นธรรมชาติแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
การเกิดล่ะ การเกิดมีประเพณีต่างหากไหมหรือว่าเหมือนชาวไทยแล้วใช่ไหม
การเกิด ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ เหมือนชาวไทยเลยค่ะ
ปีนึงแต่งตัวแบบนี้กี่ครั้ง
แต่แล้วแต่มีงานสำคัญสำคัญค่ะ
ธรรมดาไม่แต่งแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะไม่แต่งค่ะ
ไม่รู้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เพราะพวกล้วนกับคนไทยเนี่ย
แต่ว่าเสื้อผ้านี่ก็เก็บไว้ค่ะ
หน้าตาเหมือนกันมาก
<laughs>
เราเป็นชนเผ่าเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราแยกมาเป็นไทยน้อยเขามาเป็นไทยรั้วเท่านั้นเองฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็จะมีไทยน้อยไทยใหญ่
ใช่
ไทยใหญ่ก็อีกไทยอีกชาติหนึ่งใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่
อย่างนี้ก็จะเป็นไทยลัว
ไทยรั้วก็เหมือนกันอ่ะเป็นพี่น้องกับเรานะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์คะอาจารย์มีที่จะพาเราไปชมอีกไหมคะในเรื่องของวิถีชีวิตชาวเขาหรือว่า วันนี้เราจะจบที่ชาวเขาเผ่ารั้วก่อนคะ
เออ ถ้าลองให้ชาวเขาเผ่ารั้วได้เล่าให้เราฟังสรุปสักนิดนึงว่าขณะนี้เราดำเนินชีวิตอย่างไรนะ
ค่
ค่ะ
เราจะได้สรุปที่ตอนนี้เลย
ะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ดำเนินชีวิตยังไงบ้างครับในวันหนึ่ง
ตอนนี้
ปัจจุบันเนี่ยมีการวิถีชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนถึงเข้านอนเนี่ยมีการอนุรักษ์อะไรไว้บ้างคะ
ตอนนี้ก็แบบ ธรรมชาติอะนะคะเพราะว่าเราอยู่กลมกลืนกับคนไทยมาเยอะแล้ว
ค่ะ
มันก็ต้องกลมกลืนไปกับเขาอะนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าส่วนของเราก็มันก็ยังมีมั่งแบบ ถือสาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะมัน
อ๋อหมายถึงว่าการนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ใน
ค่ะคือนับถือผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะค่ะ
เผ่าใช่ไหมคะพิธีกรรมที่สำคญสำคัญก็ยังมีการอนุรักษ์ไว้อยู่นะ
ค่ะค่ะ
นับถือ
คะ
ค่ะ
ศาสนาพุทธ
ค่ะศาสนาพุทธค่ะ
เขานับถือศาสนาพุทธเหมือนเราแล้วก็เ
ค่ะ
ค่ะ
ขาเป็น ผีนับถือไหม
ผีนะคะผีก็นับถือค่ะเวลาแต่งงานต้องมีการไหว้
ผีก็
ไหว้ผี
ค่ะไหว้ผีค่ะค่ะค่ะ
ไหว้ผีอยู่ในบ้านใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผีเขาเรียกผีอะไรที่ผีเรือน
เขาเรียกผีบ้านผีเรือนนะ
หมายถึงผี
ผีบ้านผีเรือนเหมือนกันนะ
คะ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษอะค่ะใช่ค่ะไหว้เจ้าบ้าน
อ๋อค่ะ แล้วนอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะจะเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
เออ
มีซอนี่อ๋อนี่ค่ะนี่คือเครื่องดนตรีประจำ
มีซอค่ะเวลาหนุ่มๆมาจีบสาวต้องเอาไอ้นี่มาซ้อมมาแบบมา
มาเล่นดนตรีจีบสาวใช่ไหมคะ
เล่นดนตรีจีบสาวอะไรอย่างงี้ค่ะ
เหมือนเหนือมากเลยฮะ
ค่ะก็คล้ายๆกัน
ไม่รู้มีคนเล่นได้ไหมเนี่ย
มีไหมคะ
มีกัน ไม่ค่อยจะถนัดเลยค่ะ
คน
เหรอเรียกว่าซอเหมือนกันเหรอ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ใช่ดีด
ใช้ลีดค่ะ เมื่อวานเซินก็แสดงอยู่บนเวทีก็ใช้อันนี้ค่ะค่ะ
เห็นแล้วเห็น
ค่ะอาจารย์คะมีอย่างหนึ่งที่สะดุดตานะคะลักษณะการโพกผ้า อย่างที่คุณป้าสองคนเนี่ยค่ะพี่คะช่วยอธิบายนิดนึงค่ะที่คุณป้าสองคนเนี้ยแต่งกายอย่างเงี้ยค่ะนี่คือลักษณะการแต่งกายประจำเผ่าใช่ไหมคะแล้วจะมีความแตกต่างยังไงคะผ้าที่ใช้
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ และมีความแตกต่างแต่ที่ผ้าเขาของเขาสีและของพวกฉันก็มันไม่เป็นสีอะค่ะมันจะเป็นดำค่ะ
มีการแบ่งช่วงไหมคะว่าถ้าสมมติว่ามีอายุหน่อยเป็นผู้ใหญ่หน่อยอาจจะเป็นสีสันแบบนี้หรือว่าหนุ่ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เวลาที่ หนุ่มสาวหรือว่าลูกสาวเนี่ยที่อายุน้อยเนี่ยก็จะใส่อีกสีหนึ่ง
ค่ะ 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 อันนี้ ก็คืออายุมากหน่อยมีผัวมีแฟนแล้วคือเนี่ยคุณน้องเมื่อกี้ที่ก็เป็นสี สีเป็นสีคือยัง
พวก
ค่ะอ๋อ
ไม่มีค่ะ
นั้นยังไม่
จะสีสัน
ค่ะ
หมด
สดใสหน่อยนิดนึงใช่ไหมคะพอมีอายุขึ้น
ค่ะสีสันสดใสหน่อยค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ก็พอมีแยกครอบครัวไปแล้วก็จะมีการแต่งตัวอีกรูปแบบ
ค่ะ
อ๋อ
หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
สีลองดูสาวๆสักคนดิ
<laughs>
ที่ยังไม่แต่งงานใช่ไหม
สาวๆมาที่เนี่ยสาวๆยังมีแต่งแบบ
อ่าถ้าไม่แต่งงานต้องแต่งตัวแบบนี้เหรอฮะ
สีสดใสอะค่ะ ค่ะค่ะคือยังไม่มีครอบครัว
ค่ะ
ต้องพันผมไหม
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง ถ้าแต่งงานแล้วเป็นอย่างนี้
ค่ะ ถ้าแต่งงานก็คือเป็นอย่าง
ถ้าแต่งงานก็จะ
แล้ว
นี้
เป็น
ถึงจะ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้
โพกผม
ค่ะค่ะ
อ๋อ
คือมันจะรู้เลยมองคนไหนคนนี้มีสามี
มีสามีแล้ว
สามี
แล้วค่ะ
คนนี้ยังไม่แต่งงาน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่มีเครื่องประดับเหรอ
เครื่องประดับก็ ถ้าเป็นสาวๆก็เขาก็จะมีข้างล่างแล้วก็ข้างบนถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็มีข้างบนอย่างเดียวแล้วก็
อืม อ๋อค่ะ
อ๋อ
สร้อยคอ
ก็แปลว่าถ้าจะสื่อสารจะจีบนี่ไม่ได้เลยนี่นะเพราะว่าต้องดูว่าแต่งงานแล้วใช่ไหม
สร้อยเงิน ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของลายผ้าจะแตกต่างจากชาวม้งที่เรา
เออ
พาคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะคะ
ทำมา
ค่ะ
ลักษณะการทอผ้าเนี่ยจะเป็นลักษณะเฉพาะของชาวลัวเลยหรือเปล่าคะการขึ้นลายผ้า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วมีการ ปัจจุบันเนี่ยยังมีการทำแบบนี้อยู่ไหมคะหมายถึงว่าสอน
ตอนนี้ค่ะมีแต่ว่าไม่ได้เอามาไม่ได้เตรียมตัวมาพร้อมอะค่ะเดี๋ยวปีหน้าจะเอามาให้ครบเลยค่ะ
อื มค่ะ อ๋อค่ะ
ลองขอดูวิธีโพกผมหน่อยได้ไหม
สอนวิธีโพก
ทำ
มันก็
ผมหน่อย
เองได้ไหม
จะแบบ
สักนิดนึงได้ไหมคะ
อ่า
ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ
มันเหมือนพม่าไหม
ไม่เหมือนนะคะของพม่าเขาจะสั้นค่ะแต่ว่าของพวกรั้วมันจะยาว
อ๋อ อ๋อผ้ายาวมากเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะยาวมากเป็น บาขึ้นนะคะเนี่ยก็พกไปเรื่อยๆค่ะ
มันเหมือนกันไหมแต่ละคนโพกเหมือนกันไหม
ก็คล้ายๆกันแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ คือคนทำงานตากแดดทั้งวันทั้งวันนะคะไม่มีโอกาสได้อยู่ในห้องแอร์ก็ต้องโพกแบบไม่
<laughs> อ๋อ
ค่ะ
กันร้อนหน่อยอะค่ะ
กันแดดเหรออ๋อแล้วเด็กๆสาวๆทำยังไงล่ะ
สาวๆเขามีผ้าแต่ผ้าน้อยๆค่ะเขาไม่ต้องใหญ่ค่ะ
ลองดูหน่อยสิลองดูเด็กสาวๆใช้ผ้าแบบไหน
ลอง ลองสาธิตสักนิดนะคะ
มันก็ต้องพกอย่างนี้มันจะได้กันแดดเพราะสมัย
อ๋อ
ค่ะ
ก่อนเราก็ไม่มีหมวกไม่มีอะไรจะกั้นแดดได้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เป้าหมายจริงคือกันแดด
ค่ะ
ค่ะอย่างที่เราทราบมาอย่างถ้าเป็นชาวไทยเนี่ยจะมีการปลูกข้าวใช่ไหมคะในพื้นลุ่มแล้วอย่างชาวรั้วนะคะ
อ่า
อ๋อชาวรั้วก็
ลักษณะการปลูกข้าวเนี่ยเป็นข้าวดอย
ทำนาเหมือนกัน
เข้าหลุมเข้าหลุมอย่างเดียวค่ะ
ข้าวหลุมใช่ไหมคะ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะเรามีอยู่มีไร่อย่างเดียวไม่มีนา
อ๋อนี่อ๋อ
อืมค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จะเป็นข้าวไร่
เข้าไร่ค่ะ
อ๋อนี้พอสาวๆจะผูกผมมาแล้ว
ค่ะค่ะก็ปลูกแค่นี้ค่ะ
ค่ะ
ผ้าทำไมสีสันอย่างนี้ด้วยใช้ผ้าดำอย่างเราไม่ได้
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้ค่ะ
อืม ถ้าอย่างนี้เจออย่างนี้ก็จีบได้
จีบได้ค่ะ
จีบได้เลย
ถ้าอย่างนี้โดนแน่
ค่ะ
<laughs>
ค่ะเป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะนี่ก็คืออีกหนึ่งวิถีชีวิตนะคะของชาวเขาเผ่าลัวนะคะหรือละว้าที่อาจารย์ Santi ได้เล่าประวัติความเป็นมาก่อนที่จะมาอยู่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเรานะคะก่อนจะจากกันนะคะอยากให้พี่ช่วยสรุปนิดนึงว่าปัจจุบันนี้วิถีชีวิตอย่างเงี้ยอยากให้น้องๆหรือว่าลูกหลานเนี่ยได้มีการสืบทอดไหมคะ
ค่ะอยากให้มีเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่อยากให้วัฒนธรรมของเผ่าลัวหายไปค่ะ
ของตัวเราเองนะคะความเป็นชาติพันธุ์ของชาวลัวเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมายาวนานพร้อมๆกับชาวไทยใหญ่ไทยน้อยในประเทศไทยที่ยังอาศัยอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจารย์ Santi คะอาจารย์มีอะไรจะกล่าวนิดนึงไหมคะในเรื่องของวัฒนธรรมของชาวเขาเผ่าลัวค่ะ
เราเสียดายนะครับเสียดายตรงที่ว่าขณะนี้วิถีชีวิตเนี่ยไม่ได้ดำรงแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
จะแต่งตัวเฉพาะงานสำคัญภาษาการพูดก็เป็นไทยหมดแล้วขณะนี้นะฮะน่าเสียดายเมื่อก่อนก็มีภาษาของตัวเองนะมีภาษาเขียนของตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้รักษาได้เฉพาะวัฒนธรรมประเพณีบางส่วนเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อยากจะฝากว่าถ้ามีลูกมีหลานเนี่ยสอนกันต่อไปว่าให้รักษาวัฒนธรรมของตัวเองให้มากที่สุดมันมีค่ามากๆเลยนะครับเพราะว่าสืบทอดกันมากว่า
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
2,000 ปีนะครับผม
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะได้รับสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆที่มีอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชรอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะก็คือชาวเขาเผ่ารั้วนะคะวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ